สวัสดีครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้อยู่ที่ ทุ่งนาเชยนะครับ พาเพื่อนๆมา เดินเล่นที่ สวนสาธารณะทุ่งนาเชยนะครับ ที่จังหวัดจันทบุรีนี่เองนะครับ บรรยากาศตอนนี้ก็คือคนออกมา วิ่งแล้วก็เดินรอบสวนสาธารณะทุ่งนาเชยนะครับ กันเยอะมากเลยครับ สวนสาธารณะสมเด็จพระเจ้าตากสิน มหาราชนะครับ สวนสาธารณะสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช โอ้ ดีมากๆเลยครับ สวนมันใหญ่มากเลยครับ หนองน้ำใหญ่ๆ บรรยากาศดีครับ อืม บรรยากาศสวยงามดีมากๆเลยครับ โอ้ยสุดยอดเลยครับ อากาศดีมากครับ มองไปด้านโน้นก็จะเห็นเมืองนะครับ เมืองของจันทบุรีตัดกับ หนองน้ำที่เป็นเอ่อ เอ่อของทุ่งนาเชยนะครับ ตรงนี้เขาปรับปรุงใหม่นะครับ ตรงนี้กำลังทำสะพานนะครับ ข้าม ใหญ่ขึ้นนะครับ อันนี้เพิ่งเพิ่งเสร็จนะครับ สะพานเพิ่งเสร็จ ก็จะเป็นหนองน้ำสองฝั่งเลยนะครับ สวยงามครับ นี่ มีปลาด้วยนะ ข้างล่างมองไปก็จะเห็นเมืองนะครับ แล้วก็จะมี หนองน้ำนะครับ สวยงามครับ นี่ตั้งใจว่าจะมาไหว้ สมเด็จพระเจ้าตากสินที่นี่ครับ เป็น อนุสาวรีย์ของสมเด็จพระเจ้าตากสินนะครับ ไม่ได้มานานแล้วครับ เพราะว่าเเขา ทำ ทำสะพานตรงนี้ยังไม่เสร็จนะครับ ก็เลยเดินมาไม่ได้นะครับ โอ้ต้นไม้ต้นนี้สวยงามมากๆเลยครับ ร่มรื่นเนาะน่ามานั่งเล่น บางคนก็ มาเดินออกกำลังกายมาวิ่งออกกำลังกายที่นี่นะครับ สวยงามครับ เดี๋ยวจะไปไหว้เอ่อ เขาเรียกไม่ใช่ศาลดิเป็นเป็นอนุสาวรีย์ พระเจ้าตากสินมหาราชนะครับ เดี๋ยว เราก็จะไปไหว้กันนะครับ ไปเดินไปดีกว่า โอ้อากาศดีมากเลยครับ สวยงามครับ อืม สวยครับสวยโอ้บรรยากาศดีมากๆเลยครับ ถึงแล้วนะครับ อนุสาวรีย์ของพระเจ้าตากสินมหาราชนะครับ อยู่ที่ ทุ่งนาเชยจังหวัดจันทบุรีนะครับเนี่ยฮะ ถ้ามีโอกาสผมก็ชอบมา เอ่อเดินเล่นที่สวนสาธารณะแห่งนี้นะครับ เป็นประจำเลยหลังจากเสร็จงานนะครับ นี่มาถึง อนุสาวรีย์พระเจ้าตากสินมหาราชนะครับ สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชนะครับโอ้สวยงามมากๆเลยครับมองไปนะครับ เดี๋ยวเรามาถึงแล้วเราก็จะไป ไหว้สักการะอนุสาวรีย์เพื่อเป็นสิริมงคลกับตัวเองนะครับ เนี่ยครับเพื่อนๆเห็นไหมครับ เราเดินไปนะครับ อนุสาวรีย์สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชครับ ไปเดี๋ยวเราไปไหว้ สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชสักหน่อยนะครับ ไหนๆก็มาแล้วเนาะ ไม่ไม่ได้มีอะไรมาเลยก็ไหว้ธรรมดาแล้วกันเนาะ คาถาบูชาสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชนะครับ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อาราธนาดวงวิญญาณ โอมสิโนราชาเทวะ ชยตุภวังสัพพสัตตูวินาศสันติ สาธุ เขาบอกว่าให้ถวายเครื่องสักการะโอมสิโนราชาเทวะนะมามิหัง ไหว้ขอพรธูปห้าดอกเทียนหนึ่งเล่มไหว้บน ไหว้บนไหว้แก้บนธูปสิบสี่ดอกเทียนสองเล่มนะครับ โอ้ใครที่มาบนไว้ก็มาไหว้ได้นะครับอ่าเรียบร้อยแล้วครับเราก็ได้มาไหว้สมใจแล้วนะครับ เดี๋ยวพาเพื่อนๆเดิน ดูรอบๆนะครับ เราสามารถเดินขึ้นไปได้นะครับ รอบๆของอนุสาวรีย์สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชนะครับ นี่สวยงามครับ สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช ฝั่งโน้นเขาจะเต้นแอโรบิกกันนะครับ เดินทางนี้ดีกว่าว่ามันย้อนแสงว่า ขอขอขอเดินมาทางนี้ดีกว่านะ เพราะว่าถ้า ถ้าเดินมาจากทางโน้นมันจะย้อนแสงนะขอทางนี้ดีกว่า อนุสาวรีย์สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชนะครับก็ จะอยู่ในอริยบททรง ทรงม้าศึกนะครับแล้วก็ จะมีทหาร อารักขาอยู่สี่นายด้วยกันนะครับ แล้วก็ท่านก็จะทรงม้าศึกนะครับ ช่วงที่ เอ่อเข้ามาตีเมืองจันทร์ประมาณนี้นะฮะ ตามประวัติศาสตร์นะครับ เดินดูรอบๆนะครับ มีคนมาออกกำลังกายเยอะเลยครับ สวนนี้ใหญ่มากๆเลยนะครับ เหมาะกับการเดินเดินออกออกกำลังกายนะครับ ใหญ่มากเลยครับ โหนี่เขาจัดสวนไว้สวยงามมากๆเลยครับ ดูดิฮะ นี่คือด้านหลังนะครับ อ่ะ ไปเดินดูรอบๆดีกว่า แล้วด้านนี้มันจะดูย้อนแสงนิดนึงนะครับเพื่อนๆนะครับ โอเคครับเมื่อเราสักการะบูชาเรียบร้อยแล้วเราก็จะเดินกลับนะครับเพราะว่า <laughs> เราไม่สามารถที่จะเดินได้รอบเอ่อทุ่งนาเชยได้นะครับเพราะว่า จะต้อง กลับที่พักนะครับเพื่อไปทำภารกิจอีกหลายอย่างนะครับ อ่า โอ้ พวกม้าศึกต่างๆแล้วก็ไก่นะครับ โอ้น่ารักจังเลยนะครับดูนี่ฮะ น่ารักไหมครับ <laughs> เอ่อสมใจแล้วนะครับเราได้มา สักการะบูชาสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชแล้วนะครับเป็นสิริมงคลครับสำหรับตัวเราเองนะครับที่ได้มาเมืองจันทบุรีนะครับก็ ถือโอกาสมาเพื่อ มาไหว้สักการะบูชานะสักการะสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชและลึกถึงพระคุณของท่านนะครับที่เป็นคนกอบกู้เอกราชให้กับประเทศไทยนะครับ คนเขามาออกกำลังกายกันเยอะมากเลยนะครับช่วง เย็นๆนะครับ ที่ทุ่งนาเชยนะครับอากาศกำลังดีครับ ว้าว สุดยอดเลยครับ เราเดินแค่นี้ก็เหนื่อยแล้วครับ <laughs> สายออกกำลังกายต้องชอบเลยครับทุ่งนาเชยที่จันทบุรีนะครับ บรรยากาศดีมากเลย วันนี้ขอบคุณเพื่อนๆนะครับเดี๋ยวจะกลับแล้วครับ บรรยากาศของทุ่งนาเชยดูดิครับ สุดยอดเลยครับ ลมเย็นๆกำลังดีเลยโอ้ น้ำก็ใสๆนะครับ สุดยอดเลยครับ บรรยากาศดีมาก โอ้ สุดยอดสุดยอด อ่ะ อีกสคริปต์หนึ่งนะครับ <laughs> บรรยากาศดีครับ สายสุขภาพสายออกกำลังกายนะครับน่าจะชอบกัน เดินไม่ไหวครับถ้าเดินรอบนี้น่าจะแบบใช้เวลานานเหมือนกันนะครับ ต้องเตรียมตัวมาวิ่งนะฮะ <laughs> บรรยากาศดี โอเคครับ ไว้แค่นี้นะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวขอ อนุญาตกลับก่อนนะครับ สวัสดีครับ